มันคือเต้นจังสิ
เอาเต้นสมัยไม่วัยรุ่นเต้นแบบจริง
ผู้ได้เต้นก็สิติงมันตัวเนาะ
บ่แบบสตริงไหม
ห่วยจะมาเว้าสันแท้แบบติงมานี่แม่ สตริงซะนะเว้ย
แม่นบ่
เออสันคืออยู่สัน
เอาเคยเห็นอยู่บ่
หวยก็จะออกเขาโทรทัศน์พุ่น
มันเป็นจังได
คนหลายหลายเรียกเข้าไปในจอโทรทัศน์คือเกิดกับหัวหมอนในดง
เบิ่งสตริง
หยาบหยาบอยู่นักห้องนักแสดงเพื่อแต่งตัวสมัยคือยังเนี่ย
สบายจังได
นุ่งเสียกล้ามไหม
เออวัยรุ่น
ถอดไม่ปั๊บอ้าวกรีดกันเถอะพวกเรา
มีผู้เดียว
คนเป็นร้อยเป็นพัน มันมีเสียงตอบรับเสียงผู้เดียวนึงมันแม่กรีดดังๆกันนิดหน่อยได้ไหม <laughs> แค่นี้ก็ภูมิใจอะ นานๆพี่หนิงจึงมีโอกาสมาไง
โอ้ยกูสิหักพี่หนิงบอกไทย
น้องๆต้องสบายกันทุกคนแล้วนะ <laughs> ตามสบายทานข้าวกันมาหรือยัง
ยัง
ยังมาที่แตกมาก่อน
ห่วย
ว่ามันสีเลี้ยงเขาเจ้าเว้ย
ว่าแบบกันเองคอยพี่น้องอยู่ได้ยิ้มกินเต็มนักแสดงบ่ได้กินพ่อค่ำก็อยู่ได้เห็นรอยยิ้มพี่น้องซื่นอกซื่นใจตัว
ความหวังดี
พี่หนิงเดไม่ลงไปเห็นหยังสัตว์
พี่น้องบนห้องนั้นมันจะมวน
เอ้าเสียเงินยังได้ห้องซอยพี่หนิงอยู่บ่
พี่หนิงก็ต้องการอารมณ์รวมการแสดงคือกัน
โอ้ยนึกว่าเสียเงินได้ฟังพี่หนิงอย่างเดียว
วายมาเบิ่งดนตรีก็จะมานั่งโศกนั่งเศร้าเห็นแต่คนเป็นโรคตับล่อมือตายซะเลย เมื่อเวลาผู้เบิ่งให้กำลังใจนักแสดงมีกำลังใจร้องเพลงใส่อารมณ์ถือไม้ยางห้องเป็นกันเองกับพี่ก็ลองทำข้าวกันไป
ไม่ลงไปน้ำอยู่บ่
เออมันมาไปก็ใส่ไม้ร้อยตัว
ร้อยจังได
ตัวน้อยๆตัวครอบของมันนี่ ตาเรามองจังตาตาเราคอยทานมองมองกันอยู่นานเธอแต่ลังเข้าตาดูเธอจะงามนักวันคอยทายทักใจมันรักเธอเข้าแล้ว
โอ้ยเจ้าเป็นยังไง
เต้น
โอ้ย
เอาเกือบออกโลดบ่
โอ้ยมาแล้วหูมาแล้ว
หาอยู่หากินสำลักเกือบดิตี
มันเป็นลักถอดออกย่านเลือดบ่เดินนึกว่ามันซัก
ซักจนได้ผู้นึงเต้นน่ะ
เอาเต้นซะบ่เนี่ย
ว่ามัน
ลีลาการแสดงออกแต่ละคนบ่กันนี่สเต็ปการเต้นของหนิงล่ะเนี่ย
ตกใจเว้ย
นี่แหละคู่แข่งไม่เคยแจ็คสันน่ะ
คือวางสั่น
โดดขึ้นตั้งตีละกาเสียวจักรอบเสียวที่ลงหอนดินนั่น
อ๋อ
ไม่เคยมาถือชิงไข่พิษอากาศเจอหนิงนี่ตัว
ที่
เปียงยางมันกลับเมื่อบ้านก็เจอหนิงนี่แล้ว
อ๋อย่านเจ้า
ยิ้มพลาสติกบน
ยิมนาสติกเอาไหมสัตว์เอาไหม
คือบ่เต้นได้
มันมีอารมณ์
ใส่อารมณ์อยู่บ่
ย่ามเขาสิตั้งใจเต้นมาหามไว้
หามไว้
ย่ามเขาเลิกล่มสั่ง
สั่งเลย
มันมาร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนี่ คันแมนกับแมนมาสั่งย่ามเขาปิดร้านไว้
โอ้ เต้นก็เต้นแห้งโพดเบิ่งผมเพิ่นพุ่นน่ะ
อุ้ย
เสียอารมณ์
พี่หนิง ผมตกพี่หนิง
บ่มักนิสัยซุ่มนี่
ผมเจ้าตกไอ้ ผมเจ้าตก
เอา ก้มหาละบาดนี่เอา แม่นก้มหาหยังเนาะบาดนี่ เอาเกียร์พร้อมไว้บาดนี่เอา
เจ้าเคลียร์หายังไง
เอาจ้อยว่าผมข่อยตกว่าซั่น
ภาคเหยียบยางไม่ มันบ่แม่นตกลงพื้น
แล้วล่ะ
ตกแต่แสะอยู่รอตานั่นน่ะ
ส่งผมตกเข้ามาสันได้เย็นนี่
โอ้นี่ว่ะ
เออ
โอ้ย สายลูกลั่งเอ้ย
มันหยังอะสายลาดยาง
มันบ่แม่นส่งผมตก
มันหยังสนะ
ติ๊ก
คือว้าย โอ้ยเบิ่งปากผมละเตยออกปานติ๊กอีหลี
หาผ้ามามัดหัวบางเลยคือสิคืออยู่ในหนังศิลามณีตะกี้แต่ว่า
เจ้ากาวิน
พูดล่ะ มันบ่แม่นดอกติ๊กหยังมันสิตายหิบแท้
ติ๊กหนิงหน่อง
บ่มีดอกเขามีแต่ติ๊กซิโร่
นั่นเขานี่เล่าเว้ย
บ่คือขึ้นยังไงหมู่เพิ่น
อิจฉาเขา
บ่อิจฉาดอก
มันอยากได้คือเขา
บ่อยากได้ดอกแนว
ไปเบิ่งเที่ยไหน
บ่ข่อยเอาลงแล้วบ่มีบนเบิ่งดอกถ้าเจ้ายังไปไกลได้ผมนั่น
ผมมันอยู่หัวนี่ละมันบ่ไปฮอด8 ริ้วหรอก
ถ้าเราขึ้นหั่นโอ้ย เอา เสียแท่งโพดอันนั้นยังบ่ขึ้นเบิ่งสิหวีให้
หวีให้เพิ่นแน่อุปาดหวีแม่ โคตรพ่อโคตรแม่หวีมันจะทางไหนก็รอด เขียวว่าเป็นเขียวคาด
ยังบ่ทันแล้วเลย
เอายังมีอยู่บ่
ร้องเพลงจบปั๊บมือกีตาร์โดดมาหนาเวทีมาสโลกีตาร์อีกโอ้โห มือคีย์บอร์ดก็อุ้มมาสโล
โง่สโลคีย์บอร์ดมือกลองก็หอบมาสโลเลย
หอบมันสิหอบมาไว้แล้วมันหลายหน่วยอ่ะ
บ่ได้บ่
มันก็นั่งตีอยู่หม่องเก่ามันน่ะนะโป๊ะถุงโป๊ะผู้เบิ่งสังหยาบหยาบจักดอกไม้จักพวงมาลัยเดไม้กันหอมแก้มกันเขาต้องกันโอ้ยจับมือซื่อๆก็ดีใจถอดเสียย้อนลงไปก็ยากกันหายร่องมัน
เฮ้ย เพิ่นบ่เอาดอกของเจ้า7 มือแล้วบ่ซัก
บ่หาบอกเลยทุย
จักมือสั่น
12 มือ
ผู้ล่ะอู้ยากซ่าผู้ล้นห้องเพ่งก็ได้
เฮฟวี่
เฮฟวี่เฮฟวี่พูดผู้บ่เหือบ่แห้งแน่ห้องได้เครื่องเพ่งเท่านั้นเป็นลมล่ะ
ใจมักสยังเต้นบ่ได้ก็จับขั้นหัวตอดเงาคือกระป๋อมนี่เขาเด้
สมัยข่อยเป็นเบาบ่ได้ห้องยากปานนี้ดอก
นั่งพระเพียบห้องเอาติ
บ่น่ะเพ่งไทยเดิม
นั่งรถเข็น
รถเข็นน่ะไผวันตัว
คุกเข่า
คุกเข่ากราบพระ
เอา
โอ้ย ยืนใส่เสื้อนอกผูกเนคไทจังซี่แล้วการแต่งกายสุภาพเป็นการให้เกียรติผู้เบิ่งยังว่าเอาอีหลีนี่แล้ว นักเต้นก็บ่มีได้สมัยนั้นไฟก็บ่แจ้งปานนี้เอาอีหลีอักขระฉันทลักษณ์ภาษาไทยของห้องนี่โอ้ยรักษาได้เป็นอย่างดี เนื้อเรื่องเนื้อหานี่อารมณ์เพลงนี่โอ้ยผู้เบิ่งนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยบางเทื่อคล้อยตามอารมณ์เพลงว่าเป็นอยู่เหตุการณ์เดียวกันโศกน้ำกันไห้น้ำกันก็มี
โคศกไปอยากเปิดเพลงเล็กก็ไปซื้อแผ่นเสียงมาเปิดเองแต่ก็ต้องยอมรับว่าเท่านี้เสียงดีมาตั้งแต่น้อยจนเท่านี้
มันจะได้ก็ละเดียวนี่
เอามันก็จึงเปลี่ยนหน้าได้ไว้แต่ว่า
บ่ได้เปลี่ยนข่อยอยู่พี่คนละอัน
โอ้สองอันเลยบัด
สองอัน
เฮ็ดได้ดอกเวลาซื้อๆอยู่
เอาเด้อบาทนี่
โอ้เสีย เอาไว้โอ้เสีย
สมาธิเสีย
เสียไร
ของใหม่ๆทั้งนั้นต้น
แม่น
ก็นี่ก็ฮอดสมพักเสียนก็มีกรดซองมีมดแกงสม
นมม่วงสุก
มีหอมบักม่วงสุก มันเอิกล่องหรือมันหลังล่องแล้วนี่
เออ
หลังล่อง <laughs> ใส่ละบาทเด้
บาทอีหยัง
มาบิณฑบาตบ่แม่นติ
อ๋อต้มมึงเอ้ย
ผู้ใดละพาต้มมะม่วงสุก
เป็นบ้าซะบ่
เป็นบ้าซะมันสิมาใส่บิณฑบาตซะบาท
บ้าจะได้บวนพระแม่
สิอายเฮ็ดหยังล่ะเนี่ย
โอ้ยสิเป็นบ้าอะไร นี่เนี่ย
ว้ายบ่แม่น
จะไปถามเพิ่นยังไง
เอาก็หลานข่อยเนาะ
ใส่หลานเจ้า
ก็นี่เด้
โอ้คือเฒ่าแท้วะ
เขาจะได้เด็กน้อยเกิดเบื่อบ้านซั่น
เบิ่งแน่ติเจ้าน่ะ
หน้าอ่อนๆนึงเด้นี่ ที่นั่นน่ะก็ถอยบ่บอกจังก็ได้
หลานเจ้าสมบ่ผู้นี้
หลานคิงๆจะเฮ็ดได้เลยนี่
ผู้นี้นะ
ผู้นี้แล้ว โตตอน อยากเป็นหลานเขาแต่ตัวนี้ก็ได้ บ่ยับหนีจากมือเขาจักเม็ด
อีหยัง
อดเว้าข่อยฟังคักๆ เรื่องราวมันเป็นจังได๋
ข่อยก็เล่านี่ติ อ้ายกับน้องกัน
เอามาสร้างว่าแท้
ลาวเป็นอ้าย ข่อยเป็นน้อง
มาหาตั๋วหลาย คันว่าอ้ายกับน้องคือสิบ่ฮู้ว่ามีหลานจนใหญ่เป็นสาวปานนี้
สิฮู้ได้จังได๋ หนีจากกันตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 พุ้น
โอ้
คิดเบิ่งติล่ะ
ตั้งแต่พ่อข่อยเป็นทหารจะว่าลาวตายแจกข้าวห้าเที่ยแล้วแม่
อันผิดกันเรื่องหยังจังได๋หนีจากกัน เอาเว้าข่อยฟังเบิ่ง
หยอกกัน
เรื่องหยังล่ะ
ลาวเป็นอ้ายผู้ใหญ่
เออ
พาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา หาปูหาปลา ตึกซ้อนย้อนแห เครื่องปลูกของฝัง บักอึบักแตง บ่อึดบ่อยากเท่าใด พาเฮ็ด
มันดูเนาะ
ปลูกดู ปลูกมาดก
เออ ปลูกดก
มื้อหนึ่งชวนข่อยไปหาลักบักแตงผู้อื่น
เอ้า คือบ่กินของเจ้าของ
ของเจ้าของไว้ถ้าขายเอาเงินใช้เนาะ
โอ้ ฉลาดเนาะ
<laughs> พอสมองแล้วอ้วนพี่ย้อนลักอยู่ลักกินก็แม่น คันอ้ายชวนคันว่าไปก็ย้านลาวด่าเนาะ
เออ
ก็คลานลอดใต้ฮั้วไปนำก้นลาวไปจังซั่นล่ะ
คลานนำก้นกันไป
เออ เบิ่งแล้วห้วย มันมันบักเห็บตัวนี้วะ
โอ้ เขาปลูกติอ้าย
เบิ่งคักๆ มันบ่แม่นมันบักเห็บติล่ะ
แม่นหยัง
ต้องหามานุ่งกางเกงใน
เฮ้ย เพิ่นเห็นของอ้ายเพิ่น
ข้อยก็มือซ้าวดึงได้น้อยอยากฆ่าแง่โลดแล้ว หยอก ฮ้องอุ๊ก หยุดหยุด บักหลา มึงจะมาหม่องนี้ บ่ต่อกะแตน ถอย ถอยไป
มันนึกว่ามันต่อตอด
แต่รู้ตัวจัด
ข่อยอย่าเราจับข่อยได้เพราะตาย ก็บ่เข้าไปป้องนำลาวดอก เข้าทางประตูพุ้น
เออ
หมากโม่หมากแตงหน่วยใหญ่ๆ เจ้าของสวนเขาหนีหมดแล้ว
เออ
เหลือแต่หน่วยน้อยๆ มัน ฟ้าวเก็บเอา ฟ้าวหนี
เก็บไปยัง
เอามาต้มกินกับแจ่วกับป่น
อ๋อ กินกับแจ่ว
กินกันไปคุยกันไป บัดนี้เว้าขึ้น โอ้ย คันโตมันอ้ายมันเจอคือกันพะนะ ต่อเฒ่าไล่ตู้
โอ้ เพิ่นยังว่าต่อ
แทงบ่เข้าดอกพะนะ มันบ่แม่นต่อ บ่แม่นแตนดอก ข่อยดึงเนาะ อย่างข้าทางเจ้าซื่อ
ๆ ไปบอกลาวเฮ็ดหยัง
เครียด
เครียดแล้วเว้ย
จ้ำแจ่วฟาดตาข่อย
นั่น บุบเลย เห็นบ่ เขาแก้แค้น
แซ่บว่าซั่น ฟ้าปิ้นแผ่นดินหงายก็บ่ปาน
โอ้ย
แต่กี้ตาข่อยสมาสิตีบจังซี่
ตาเป็นจังได๋
เฮ้ย แต่กี้ตาข่อยคมคือหยังต้อง
คมส่ำใดเดี๋ยวนี้
จะคมบ่คมแล้ว ปาดไปกล้าบ่ได้ใส่มีดได้ ตาแกงโลดเลยเลย
โอ้ คมหลาย
ข่อยเครียดแฮงแล้วก็ต้มบักโม่เนาะ ก็ยกหมดหม้อเทหาดหน้าผากเอาซะนั่น
โอ้ หัวเลิก
หัวลอกเลย
เออ
เครียดวะนี่แหม
เครียดแล้ว
หนีจากบ้านมิดซีรี ตาย กูมันคือเฮ็ดคักแท้วะ คิดบ่สบายใจเจ้าของว่าเจ้าของเฮ็ดบาปเฮ็ดกรรมตัวนี่ กูตักน้ำร้อนลวกหัวอ้ายเจ้าของ
เออ แม่น
ว่ามันเข้าใจว่าเราตาย ข่อยเลยแจกเขาหา
โอ้ ได้ยินว่าแจกข้าวหาลุงแนบอยู่ ว่าสิไปฟังลำงั้นโลด บ่ได้ไป ฝนตกลิ้นก่อน
มันไปก็บ่ได้ฟังดอก บ่ได้จ้างหมอลำ
เนี่ย คือมีใบปิดติดอยู่นั่น
ได้ใบเหียเขามาจั่งซั่นละ
ได้หยังสั่นงั้น
บ่มี มีแต่แม่ค้าขายตำบักหุ่งกับขายไปฮื้อ
เอามันสิงั้นได้แนวนั้น
เขาอยู่เป็นหมู่
โอ้ยเฝ้ากองบุญ
มันสิสอดเศร้าย้อน
สอดต้องนั่งเบิ่งเขาแลกเปลี่ยนกันกินอยู่นั่นแหละ
แลกเปลี่ยนอีหยังกัน
ผู้ขายไปฮื้อก็อยากกินตำบักหุ่ง ผู้ขายตำบักหุ่งก็อยากกินไปฮื้อ
แลกกันไปกันมา
เปลี่ยนกันอยู่หั่นแหล้วล่ะ
ปากบ่ปูเหมือนเลย
คือสิแสบเนาะ
บ่แซ่บดอกมันหยา
เอ้า
หยาหยัง
บ่หยาจะได้เด็กน้อยกำกินไส้วานหยอกกันสวดสวดอยู่
บุญบ่มีแนวงั้นอันพระมาจากองค์ล่ะ
บ่ว่าตั้งแต่พระเณรก็ยังบ่มาเลย
เอ้าเจ้าบ่ม่นเพิ่นซะบ่
ม่นอีหยัง
เอ้าบ่ม่นเพิ่นมาสิมาเพิ่นบ่ฮู้ว่ามีงานได้คันบ่ม่น
บ่ฮู้จังได๋เฮือนข่อยติดวัดอยู่เปิดเครื่องขึ้นก็ได้ยินโลดเด้นั่น
ติดวัดก็ต้องม่น
โอ้ยบัดบิณฑบาตยามมื้อเช้าบ่มีผู้ใดได้ม่นญาติกันออกจากวัดเกิบก็บ่ใส่ด้วยวื่นวื่นอยู่
อันนั้นกิจของสงฆ์เพิ่นต้องพึงปฏิบัติเว้นแต่อาพาธจังค่อยลากิจ
ฮู้จักแล้วข่อยบ่ฮู้จักเว้ย ว่าพระบ้านเจ้าของเล่นโตแท้วะ
บ่ม่นพระสิเอาหยังใส่สวดซั่น
ไปอัดเทปเอางานฝังลูกนิมิตผมมา
เอามันสิได้บุญเนาะอันนึงแจกข้าว
บ่ได้จังได้เห็นบ่ผลลัพธ์แล้วออกมานั่นหัวเราผิดกับลูกนิมิตเบิ่งนั่น
เราไปทางนั้นเนาะ
จำตัวอย่างเอาไปเฮ็ดเอ้าไม่หยังล่ะ
หยอกเล่า
แน่เราสิบ่เครียดบ่
โอ้ยเรามักหยอกมักตีเฮียงตั้ง
มันก็ตีน้ำแดงสัน
คนนี้
ตี
โอ้ยคือไปตีพวกนั้นน่ะ
ตีใส่สัน
หยอกคนตีน้ำมือน้ำหยังสิเคาะจังซี่
จักแล้วบ่ฮู้
แนวคนมีหลานบ่มีเวลาหยอกบ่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 
เจ้าเฮ็ดอะไร
ตีบ่พ่อลุง
นั่น
น่า
พวกเขาหยอก
ตีน้ำแน่
ตีโลดนั่น
โอ้ยตีน้ำแน่ซั่น
ตีโลด
มีแต่ผู้อยากหยอก
ไงฟัง เอา
เอา
ออกมาพี่น้อง
อุ้ยเพิ่นเอิ้นน้องเพิ่นคือหวานเด้อ โอ้ยเบิ่งมาดน้องเพิ่นบัดนี้ โอ้ย
โอ้ยขอนำเถาะละอย่ายังจังสิเอา มันสิไปล้มทับเกิบเขา มาฮ้องข่อยจะเป็นลูกคู่ให้
มาฮ้องพี่
ไม่มันอยู่นำข่อยนี่
มาฮ้องพี่คันแน่
ว้ายคันแน่
คันแน่
โอ้ยโอ้ยเพิ่นนำกันไปเอา กันตรึมชุดต่อไปนี่ พิกุลขวัญเมือง เอา
มีเรื่องกันแล้ว
เว้ยเว้ยตีกันแล้วเอาตีกันเอากันนะเว้ยเว้ยเว้ยบักหน้าย่านเอาเก้าอี้โอ้ยไปแม่ไปห้ามเขาแม่ละนั่น เอาหุ่นเหมือนกับบัดเอาเศร้าเศร้านะ ไอ้บังกันหายนี่ไปตีกันเลยนะ บอกให้เศร้าเศร้าดิโอ้ย เอ๊ะห้ามบ่จักฟังเว้ยเอ้าใส่ละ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 โอ้ยเอามือตาไว้เอาคุณแสงไฟแสงไฟเบิ่งไว้มือตากว้างๆไว้ยาดมบ่เอาเดี๋ยวดมโอ้ยมันมาอีกแล้วเบิ่งเบิ่งจะปะทะไว้จะปะทะไว้มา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 อีกแล้วเบิ่งมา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 เอา
นักเลงจริงใส่เก้าอี้ตีบ่
โอ้ย
เขาตีมองได้
กะงอนต้อน
โอ้โธ่ดังสีก ดังสีก
ดังสีก
ถูกต้อง
เป็นลม
โอ้อย่าเฝ้าเป็นลมไปโรงพยาบาล
ไหว เอามาของฝรั่ง ทำงานหนักแท้เนาะบาดนี่โอ้ยเอาเป็นลูกปาดท้อเอาหนิงหน่องมาคือเก่งแท้ ย อันนี้หน่องคนเดียวมันก็คักแต่เราคือเก่งดีนะ
นักมวยเก่าค่ะ
อันนี้หน่องนักมวยเก่าบ่
ค่ะ
นั่นแหละเอาเบิ่ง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 ดึงไว้อีนั่งดึงไว้ใหญ่ไม่ออกมาเอาไว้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 ไผห้ามก็บ่ฟังบ่ไว้สินมึงโดดไปเอาสินสักวันอย่าไปหุ่นตาเบิ่งกูเอาเองให้กูเอาเองเอาสินมึงไปได้ไปยุ่งเขายังเลยเนี่ยไปตีเขาแม่ง
มา มันอยู่ไส
ไผล่ะ
เก้าอี้อยู่ไส
ไว้นั่นเนี่ยเก้าอี้เจ้า โอ้ยก็นึกว่าสิมาตีเขา
อยู่นี่ก็บ่ปาก
โอ้ย ไว้ โอ้ยนึกว่าสิมาตีเขา เอาเก้าอี้ก็บ่บอก
โอ้ยกูอดได้บ่เนาะ
ไม่เอา
มันเป็นตะอดอยู่ติเหรอ
บ่โอ้ยเหมือนมันไทยเดียวกันดอกเอา
ยายกูเปิดตำราเก่ามาใส่นะ
เอามันเฒ่ามันแก่แล้วใจเย็นๆไป
นับหนึ่งมันตั้ง
โอ้ยเอานะเดี๋ยว อัน
ขั้นเฮาเฮ็ดหยังลงไปเดี๋ยวหาว่าเฮา รังแกเด็กน้อย
เฮาเป็นผู้ใหญ่นี่ล่ะ
นั่นแหละที่คำว่าเฮาอ้างว่าเจ้าของเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวมันเป็นยี่เสีย
อดไว้
มันได้ท่าแล้วมันเหิมเกิมที่เขานำบ่จอดลง
อด พุทโธอดธัมโมอดสังโฆอด
เจ้าสิเสียข่อยบ่ คันมันบ่ถามหาเก้าอี้คำเดียวซะละ
โอ้เจ้าตีเลยบ่ดึงหัน
เหี่ยวแตกเลยแล้วข่อย
ว้ายจะคุยนึงไว้มันเจ้าเก่ง
จะยืนยังบ่ทันอยู่อยู่ยังสินำมาถามหาอยู่อีก
บ่อันถามซื่อซะเอาเจ้าเอาใส่กำปั้นซ้ายหรือกำปั้นขวาตีเขาหนึ่งหันปากแตกดังเสกนั่น
เขาตีกันเองตัว
โอ้ยปฏิเสธคือหลายกว่าเห็นเจ้าแลนเขาไปตีเขา
แม่นข่อยบ่เถียงดอกข่อยเลยเป็นคนแล่นเข้าไป
แล้วเขาไปคือสิว่าเขาตีกันซั่น
เอ้าเขาล็อกข่อยไว้จังสิข่อยสามารถสิตีเขาได้
ไผหรอก
เอาบักจ้อยแล้วบักดังซีกแล้ว
โอ้ล็อกแขนเจ้าไว้
คือตีได้ดี
ไม่แม่นแล้วกันล็อกไว้ก็ตีบ่ได้แล้ว
ใหญ่บ่หน้ายันจังได๋ก็ใส่บุบโลเลยแม่
โอ้ ใส่ปากอยู่เลยสมัครคือถือกอยู่
โอ้ยข่อยก็รับตาเนาะ คันข่อยมื่นตาอยู่โอ้ยสมาสิได้กินซ้ำกำปั้น
เจ้าเป็นคนสายตาดีเว้ย
พอมื่นตาขึ้นกำปั้นบักแท็กซี่มาอีกข่อยก็แงกหน้า
แงกเลย
กำปั้นบักแท็กซี่กายบ้าข่อยถือดังบักจ้อยบักมันล็อกข่อยอยู่ทางหลังนั่น บักจ้อยเข้าใจว่าข่อยตีมันกูถีบอยู่ที่ตีได้จังไหนข่อยยังถือล็อกอยู่
แม่นแล้วตีบ่ได้ดอกคนล็อกอยู่
บักไฟได้เก้าอี้มาอีกสิมาฟาดข่อยอีกก็เดี้ยงหลังบัก
โอ้สายตาดีเนาะเจ้าแนมเห็น
บักจ้อยมันยังเข้าใจว่าข่อยเอาเก้าอี้ตีมันอีกอยู่ตีจังไหนข่อยถือล็อกอยู่จังเสีย
โอ้ที่แท้เจ้าเวียงใส่ จักแล้วข่อยก็นึกว่าแม่นเจ้าเขาไปลุ่มเขาเว้ย
บ้าตีบอกจังไดเจ้าน่ะข่อยคนผู้เดียวสิไปลุ่มเขาจังไดเขาสี่คนที่ลุ่มข่อย
เว้าเดี๋ยวนี้ อันสี่คนลุ่มเจ้าที่สันนี่ แน่เจ้าคือหลอดออกมาได้อยู่
ข่อยซื่อๆดอก <laughs> คันมันผู้อื่นมีหม่องหยิบบ่บุ
อันเจ้าคือเก่งแท้สัน
ลูกศิษย์หลวงปู่คูณโอ้ย
โอ้สะโพกบ่แตกเนาะ
แต่หันโน่
คือโน่อยู่
หลวงปู่เราบ่สำบาย
เสียงหลวงปู่แล้วบ่สบายบ่สบายหอดเสียง แล้วเป็นหยังจึงบ่สบาย
รถเบนซ์พาเราลงถนนตะกี้แหละ
เอ้าไปลงถนนเห็นหยัง
หลบมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์เป็นหยัง
มอเตอร์ไซค์หลบสามล้อ
สามล้อเป็นหยัง
สามล้อหลบหลุม
เอาหลุมเป็นหยัง
หลุมคือที่มันเป็นหมองมา
เป็นเอ้า
ต่างคนต่างหลบมาเล่นเดียวกันเบรกกระทันหันรถเบนซ์แล้วคันที่สองก็ตามท้ายกันเดียว
เออ
ลงเอ็ดเล่นแล้ว
โอ้จักพลิกเอา
ผู้ใดสิไปนั่งนับมันบ่แม่นสนามแข่งรถอ่ะ เดี๋ยวเห็นแต่ไงทวนละเว้ย คนนั่งนั่งกันไปบักหลายนึงไหม
เอออันมีไผฟงลงให้รถทับบ่
บ่เป็นหยังจักคน
เนี่ยคือบ่ฟง
อ้าวสายรัดนิรภัยซอยได้เลยครับ
เอาสายรัดนี่ไว้ซอยบ่
เออถ้าว่าบ่ใส่นี่สิฟงมาห้วย ถึงตายแล้วล่ะ ขนาดเขาเจ้าสิประกาศให้ใส่เป็นทางการเด้อ
โอ้ save ชีวิตไว้ได้เนาะ
save ได้
โอ้เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นรถเก๋งนี่ต้องใส่สายรัด
เออสายรัดนิรภัยแต่จักรยานก็ต้องใส่เอื้อนปลอดภัย
จะมีว่า
ยัง
สิยานสิไปใส่
เอาก็ใส่ท้ายมันนี่เด้เอาของตั้งไว้ท้ายเราสายหัดบ่ใส่หัดรถเซ่ซื้อมันก็ตกด้วยของนั่นโอ้ จีเอ้ยรอบคอบรอบคอบ แต่ลิงนั่งถ่ายจักรยานเขายังสู่ผูข้อมันใส่ท้ายตัวเลยนะ ต้องคิดอย่างนั้นดิ
โอ้แล้วหลวงปู่เป็นยังไงบัด
หลวงปู่บ่เป็นไรได้ล่ะพอรถเท่าติ่งนิ่งเฉยแล้วก็นั่งย่องๆคีบกยาแนนติ๊กเลย ไทยบ้านหุ่มบึ้มเลยแต่หลวงปู่เป็นยังไงโอ้ยกูไม่เป็นอะไรหรอกละว่า
กูไม่เป็นอะไร
มันล่องของกูอ่ะ ไม่ต้องมาห่วงกูหรอกเอารถไปซ่อมซุปไม่ต้องมาซ่อมกูหรอกละว่า
นี่ โอ้หลวงปู่เป็นอย่างเลยเอ๊ะแต่ข่อยเห็นลูกศิษย์ลูกหาฝ้าเอาหลวงปู่เขาโรงพยาบาลเนี่ย
อย่าเราบ่สำบาย
โอ้เสียงเป็นอย่าง โอ้
ตั้งหัวมันตกก็นอกขาดที่เจ็บอยู่ซื่อๆก็เจ็บดอก
บ่มีร่างสังหรณ์บอกเหตุบอกว่าสิเจ็บ
ถามหาล่างมันก็มีมาตั้งแต่ไกลเจ้าของด่าเจ้าของพุ่นละ
บ่ทันได้แต่งเสียขอบบ่ตะพุ่น
บ่แล้วข้อยก็ย่านคนหูเนาะก็ปิดบังมาเท่าซุมื้อนี่เลยล่ะ
อ๋อปิดบังมันก็เศร้าได้แล้วล่ะไป
สร้างหัวมันแต่คนเนาะขาดที่เจ็บอยู่ซื่อๆมันก็เจ็บดอก
เออ
จริงนะมันสิเกิดมันก็ย่อมเกิดหลีกบ่ม่อมก็มาวิทย์ขอกันกินหลายก็นี่ลูกผู้ชายแม่นบ่
แม่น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 เออคันคือได้จังซั่นก็ดีแนวน้องแนวนุ่งเนาะเอ๊ะความจริงเจ้าหน้าสิไปแจ้งความได้เอา
แจ้งหยัง
เอามันทำลายร่างกายเฮาจนปากโปเขาสี่คนลุมทำลาย
แจ้งเอาหยังแจ้งเอาหยังล่ะ
เอ้าเฮาก็ได้ค่ายาตัว
ได้ค่ายาได้เงิน
ได้เงินเดียว
ทนายผลเป็นผู้ได้เงิน
ฮะ
ทนาย
ทนายจะได้ผู้เจ็บตัวใด
หาเว้ามันสิได้เงินไปใส่ มีแต่มันที่สิมาเอาเงินน้ำข่อยไปใส่ให้ข่อย
เอ้า
น้องข่อยมันบ่มีเงินจักคนเลยนั่น แต่ยามที่ให้เงินกินมันสิเฮ็ดหยังจักเทื่อได้เวลากินข้าวถือถ้วยมันได้หยังกินตัวนี่จังเฮ็ดหยัง
เอ้า
ติดหนี้ติดสินก็มีแต่ข่อยตะนำไปใส่มันขึ้นเฮือนพยาบาลจะว่าจักเที่ยวก็ข่อยนี่ตัว
ห่วย
ก็กับหัวมันหยัง
อ๋อมาถือถ้วยมาเลยว่าคำมาแรกมา เขาก็บ่หนึ่ง
บ่
คำมาถือกองมาเลย
ดีตัวมันบ่บอกข่อยไปล้างให้เด้อข่อยตั้งไว้นอกซ่านมันว่า
เนี่ยถ้าเฮาว่าเขาบ่ได้หนึ่งเด้
เขาบ่หนึ่งมันว่าสิตายยังอยู่เขาลอกก็เรียกแต่บ่จักหนึ่งเขาหนึ่งน้ำไว้ทาผู้ละคนพูดมันว่า
เฮาท่านว่าให้เอาเลยยัง
บ่แล้ว ถ้าเจ้าหนึ่งกินไม่เลยเจ้าข่อยเอาหมดแล้วล่ะซุ่มอยู่นี่มันว่า
ห่วย
เบิ่งตี
คันเฮาไปฟ้องนี่ศาลสั่งปรับนั่นก็มาเอาเงินเฮานี่บ่ไปเสีย
เอาเงินเฮาไปเสียอีก
โดนมาแล้ว
ทั้งเจ็บทั้งเหม็นที่ซั่นนี่
บ่ว่าแต่เหม็นหรอกคืนอืดพุ่น
ไปสั่นไปสั่นไปใส่ยาเองซะไป
ตั้งหอม
เอาเนี่ย ห่วย คือบ่ไป
มันสิบ่ดักอยู่หั่นติ
ไหวบ่ดักดอกข่อยได้ยินเขาว่าเขาไปโรงพยาบาลแล้ว
บ่เสียหัวดอกเพื่อความปลอดภัยไปทั้งพี่ดีกว่า
บ่ไปทั้งพี่บ่แล้วไปเอา แน่ทั้งนี้ก็บ่ไปอีก
โอ้มันสี่คนบนตัวบ่ได้แม่
สี่เขาก็บ่อยู่ดอก
พอบ่เอาจังซี่ซะ
เอาจังได
อยู่นำกันนี่ล่ะหมู่
เอ้าข่อยบ่อยู่ได้ข่อยประกาศให้เขาฮ้องเพลงแล้วข่อยสิไป
นั่นพอดีตัวมองนั่นละมองข่อยสิตัดสินใจไปโอ้ยมาใจตรงกันแต่
ว้ายข่อยบ่ให้เจ้าไปนำเลย
เป็นบ้าที่ อิหยังสมัยเป็นคนจังซี่ใจแคบเพราะเรา ที่มาปล่อยข่อยผู้เดียวก็ได้ลงเรือลำเดียวก็แล้วเพิ่งผ้าสายกันน้ำเพิ่งเรือเสือเพิ่งฟ้าที่ปล่อยข่อยทิ่มจังไดคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายสามคนเอากันขึ้นเมืองบ้านใดอยู่คนเดียวกับหัวเดียวก็เทียมรีบยาทิมยาปากัน
โอ้ยก็สร้างแล้วหมู่ไปเอาความเจ็บความปวดมาให้ก็สิไปเจ็บไปปวดนำหมู่ซะบ่
เอาบ่เบิ่งกันยามเจ็บเปลี่ยนอุ่นสิเบิ่งจังไดสิถามข่าวข่อยแต่ยามข่อยถือเลขบ่
เออข่อยก็เอาตัวรอดเป็นยอดดี
โอ้ยสิบ่ไข่จักเที่ยวบ่เนาะคนมันคือสิโพดตะบ่ล่ะ
เรื่องหยังข่อยสิไปนำเจ้าข่อยก็ย้านถืกลูกหลงตัว
มันสิถือได้จังไดข่อยอยู่กลางเด้อ
ไว้ อยู่กลางแล้วข่อยเป้งก่อนเลย
บ่เป็นหยังดอกซุมมีกันน็อกให้เพิ่งแน่
เพิ่งกันบ่ได้แนวนี้ไผใส่ผู้นั้นปลอดภัย
เอ้า
ต้องใส่ทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้าย
เอาอีกแล้วบาดนี้
เอ้าเพิ่นสิบอกบ่
บ่ได้ซื้อตั้งแต่ซุ่มอยู่บ้านบ่ไปไสมาไสที่ซั่น ข่อยแฮงเป็นคนไปหันมานี่อยู่ตายเลยแล้วกู
จะบ่ได้ใส่เบิดหมวกกันน็อกก็ได้
บ่มีแล้ว
มาหิมหาเด้อซั่น
กูตายกูตาย
เอาเนี่ย
อ้ายบ่คิดจะเปลี่ยนใบใหม่แน่ติ
เอ้ายังไปกวนน้ำหมู่อยู่
มันเก่าแล้วล่ะนี่
เออ
ข่อยเงินน้อย <laughs> สายหัดข้างมันบ่ดีข่อยสิไปซ่อมใส่เอาดอก
เอาเลยเด้อบาดนี้
จะเป็นบ้าแล้ว
ให้ข่อยซะ
มักสิ
มันเบอร์เดียวกันบ่เบิ่งเด้อมันใส่หัวข่อยได้บ่ถอด
อย่าเป็นบ้าอย่าเป็นบ้า
เฮ้ยขี้ที่ฮอดหมวกไรนั่น
ห้าขวบมึง
ยัง
มันบ่เป็นหมวกกันน็อก
เจ้าใส่อยู่นี่แหม
โอ้ยหัวคนตัวนี้
หัวจะได้มันคือหมวกกระดอกกระเดียด
มันเป็นหัวธรรมดานี่นะ
หัวหยังเนาะ
หัวล้าน
คือไหว
โอ้แม่นอีหลีเลยห้อยยุงกัดเขาอยู่
ไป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 หันไปหันข่อยจะเข้าห้องเพลงไปแน่แน่เอาบ่ไปอีกล่ะ เอาไม่หยังเนาะนี่
ตาได้ตาได้
ตาไล่
โอ้ยตาได้
ตาไล่
บินบินบิน
วิน
บินบิน
โอ้ยถืกตีหน่อยเดียวนึงเว้าเพี้ยนเลยดอเป็นหลอแล้วบัดนี้
ไปบ่ไล่ไปบ่ไล่
ไปบ่ได้จะมานั่งหยังอยู่นี่เนาะ
เอาวินวินเราสิไปนั่งหยังหันหันเนี่ย
โอ้ยมันวินอยู่นี่ก็สิไปนั่งอยู่พัทยาพุ่นติอีพ่อ
โอ้เขาสิฮ้องเพลงได้บัดนี้
ฮ้องไปติละบ่ได้เกี่ยวกับเด็กกับผู้วินน่ะโอ้
บ่เกี่ยวจังได๋เขาสิเต้นนำแหม
เต้นก็เต้นไปติ
เอาก็เต้นจังได๋เขาก็สิเต้นหันแหม
ยังสมาสิจอจงเต้นแต่มองข่อยนั่งก็รอก็เรียกแท้
โอ้มันทีของเขา
มาจองไว้มื้อหึงเลยเนี่ย
จะเว้าจังได๋ล่ะเว้ยนี่ก็ได้โอ้ลุกหนีอะนะแม่ง
เป็นบ้าที่จังสิมาไล่คนป่วยง่ายมองเลยเนี่ย
ปากโป้เท่านี้ก็สิเอิ้นคนป่วยซะบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยบัดเจ้าของเลยเนาะผมบ่มีพ่อเส้นทำเป็นมีรังแค
โอ้ย
เบิ่งคักๆแล้วมันบ่แม่นรังแคเลยนั่น
ไม่หยังสั่น
ขี้กากจริง
มันเป็นหยังมาจังสอบมาหยุ่งแต่หัวกูที่นอคน
สามเส้นหนึ่งเสียวมาหยุ่งหัน
คอยว่าไปซะนะเดี๋ยวดิ
โอ้ยโอ้ยวินวินวิน
ปิ้นโอ้ย
โอ้ยลูกดานนี่ก็บ่มาเมืองมาแด้
ลูกหลาน
ลูกดาน
มีลูกหลานอยู่บ่
โอ้ยก็มีลูกเต็มบ้านดานเต็มเมี่ยงอะเนาะ
ไผเหรอ
มังวินโด
วินโล
วินโด
มันไปใส่ล่ะ
ลูกลุงบดินมหาเด่นในรถ
ฮะซื้อรถซะบ่
แอลฟอแอลแม่ซื้อรถ
มันคือมีเงิน
ขายกล้วยรอน
ขายจักโต
ขายกล้วยรอนสองโสจังพ่อออกไปออกรถ
เออ
ไปพูดเลี้ยวออกจะได้ไปหาซื้อดุนแดก
ไม่
ซื้อรถซื้อดุนแดกแดนอยู่หลีๆหอดทางเดียวดอดุด
เอา
ด้องท่องด้อง
เออ
ดากจังไรก็บ่ขึ้นดากตัวใดแห่งใดร่องเด็ก
เออ
ลิ้นตัวใดแห่งใดร่องเด็กเด็กด้องเด็กด้อง
เออ
เกียร์ขี้ตมออกดอก ดดสิบดอกมาดากดากดากไปแล้วว่าขาดปุด
ไม่หยังล่ะ
โอ้ไปหลากอีท่าไหนจังพ่อรถขาดวะ
พวกขาดได้ดดดมันดุนแดกอะโอ้ยวิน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 
ว้ายเป็นหยังอีก
เออโอ้ยวินไหนวินไหนมันมาเป็นดาดอก
โอ้ยเป็นละดอก
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหววินไหนวินไหนปานนั้นเป็นเก้าอยากไล่ลูกอยากไล่เมีย
เอาได้รถไปจากได้เมีย
ทำเป็นนางดด
ยังว่าพื้นหลานต่ออีกเยอะ
นางดดเดาะบ้านแล้วก็ทำเป็นเดียวแด้ผู้แถวผู้สาวมักผู้เล็บคนล่ะ
มักใส
มักคนอำเภอเลด
อำเภอเลดอยู่ไส
เอาอำเภอเลดอุลมนะ
มักสาวบ้านไหน
ออกไปทั้งกันทะดักน่าจะดอกจะดวยบ้านบายดื่มทั้งเดียวอยู่ดอกบัดนะเขาเขียนไว้เดียวอันตะได้นะ
อ๋อ
บอกว่าคนบ้าดิ้นน้ำกันมันจังค่อยฮักกันดนมันอยู่ใกล้กันไปหามาสู่กันง่าย
บ้าดิน คนไหน
นั่งสามดอคำทะพานไปหัน
โอ้ยน้ำท่วมเลย
น้ำท่วมเขาก็ด้งเดียเต
ตรงเดียเพื่อลมแล้ว
เดียดมก็ด้อยตัว
ร้อยไปใส่
ด้อยขึ้นตะพังตะดาดบ้าดิน
ไปยัง
ดอหาได้อยู่ได้กินจะมักดาบบ่
ดาบหยัง
คอยมักดาบ
ไม่ดาบหยัง
ดาบปลาลุก
เออ
ดาบแข็งแข็งจะไปดาบเดียวนะดาบแข็งแข็งกินข้าวปลากระโลนน้ำปลากระโลนน้ำอย่าไปดวกเดี๋ยวมันผาด
เฮ้ยไผเขาบาปเป็นลวกเลย
กินก็พักใส่บันไดก็แซ่บ
ลวกหยังสั่น
ลวกพักกันเราโอ้ยบินบินบิน
ว้ายวินดูแท้
โอ้ยมันมาตาดอกสองโอ้
โอ้ยสวยมาเอาพอลุงสูไปเลยนะ
โอ้ย
กูกินข้าวแล้วข้าวบ่น้ำเล่าเขาสิห้องเพ่งเขาบ่ได้ห้องมาเอาไปแน่สู
เดี๋ยวใจเดอกที่เพศแตกแดง
แตกแรงหยังเขามาเอา
แตกแดงหนังบอหอห่มพันทันแดงแต่หล่น
พูดล่ะ
โอ้ย
แดงแต่หล่นนางอ้อย
ไปก่อนอยู่
ห่วยพ่อดวง
ฮะ
มานางเด่นนางงูนี่
บิน
ปิ้นก็เบาได้เถี่ย
บ่เบาได้ดอกเบาหน่อย
คันได้เว้าได้เว้าจนได้ดัวได้ดวง
บ่ได้ บ่ได้เว้าธรรมดาธรรมดา
เออ
อย่าดวดได้ได้
มันมาแม่นดวดได้
ดูก็เด้ว
โอ้ยอยากเด้วอยู่มันบ่เด้วให้อย่าดากอย่าดาก
ด่ากันเป็นหยัง
โอ้ยกูว่าสั่งอีแดมแต่
อ๋ออีแหลมบ่นี่
ดากกะโหลกกะเลียวมันสิดุด
เออ
เนื้อทำเป็นดอแดะได้
มันบ่แม่นดอแดะเด้แดม
อ๋ออีแหลม
เว้าสักกีลีกีลีปานนั้นอยากไล่ผัว
อ๋อมักเบาอยู่บ่
อุ้ยหมดเท่านั้น
เออ
อำทำผู้บ่าวเพิ่นสี
โอ้
สีเหลียวกันนำทำ
เออแหลม
เห็นหลานเคยแล้วบ่
สีแดงสีแดง
เออ
แดงมักบาสีชมพู
เออ
แต่มันคือกันกันแต่งงานไปกันได้ลูกลูกตกดังใต้กระวองหา มันมืด
เออ
มันคึมไล่ได้ไล่สีเหลียวกันก็โคตรมืด ลูกเคี้ยขาละว่าเป็นแมวยันห้องแอ๊ก
ไอ้แหลมนี่นะมักเบาโอ้ลูกหลานเบิดเถอะ
มันตั้งเว้ากีรีซื่อๆหรอก
เออที่จริง
ที่จริงมันหลีอยู่
ดีบ่
อีแดมอีแดมอีดอด
อีดอด
ลูกยายดวย
เออเดือยไหน
ดวยฤทธิ์นั่นน่ะ
ฤทธิ์ไหน
เอ้าฤทธิ์เป่าแทกน้ำห้อง
ใช่เหรอ
บ่มา
ไปยังบ่มา
ขึ้นรถบ่ทันหมู่
ไปยังบ่ทัน
เพิ่นไปดีสูบยาที่ล่ะสูบยาสูบบุหรี่อ่ะเขาไว้สูบบุหรี่อ่ะ
เออ
เพิ่นไปดอยดีสูบอยู่ดังปั๊มน้ำมันรถเขาแดนออกแดนขึ้นรถบ่ทันไอ้ขาเด็กไปก้อนอาดา เจ้าเดียว จะอยู่จังไรวะ
เออ
จักได้อยู่เลยกินแนวไรก็บ่ดูเนาะแดมเนาะมันลี่หลีตะยามมื้อเช้ามันพาออกกำลังแดนอยู่รถสนามโรงเรียนออกกำลังเด่นกีด้านะเว้ยข่อยดมมันบ่ให้ลุกเลยเด้มันดากแดนเลย
โอ้
ดากดากจนจะว่าขาข่อยเดิน
โอ้ย
เดียดได้ดิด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 เนาะแดม
อย่าเว้าหลาย
โอ้ย
เอาไป
จะว่าสั่นว่าซี่ต่อละ ไปส่งพี่ในลูก
ไปละบาดนี้เอาลูกหลานพาเอาไปใส่ยาเอาตกเออเอา แล้วไปเอา
โอกะลองคำแม่แน่นอนเธอได้อายเอ้ยโอกะลองคำแม่แน่นอนเธอได้อายเอ้ยตูเตมัวแต่เคยมาหลอกมาหลอนมามองมาหลอกกันตายมีทองมาสู่มาขอพ่อแม่แน่เด้อเขาเว้ากะละแกนออแซมและคือสเยอมองเขาเว้ากะละแกนออแซมและคือสเยอเมื่อพี่ยามาเจอตั้งขอเสนอแล้วอย่าลืมเลือนอย่าทำชาเชือนเหมือนบ่าวแถวดอนชา สาวสวยพี่จนสาวหลายปีแต่ขาดเพื่อนใจ หาแต่เป็นผมไม่เคยแต่เกี่ยวกับบ่มี สาวน้องนี้คนใจหลังลาประมาณป่าน้ำเพิ่นยามฝนที่น้ำยามแรงทำลมก็ได้อมเจ้าเคยเจ้าคุยใครก็มองตัวใจมันดีใจเดพอผมเพกันจริงคือจ้อสาวมาล้อก็จะหาคุณพี่จะปีก็ได้ขอเพียงอายอย่าเปลี่ยน สิทาสิคอง แต่บองทำแม่ผู้เดียว น้องนี่สิทาสิคอง แต่บองทำแม่ผู้เดียว กะแอกะมอเลียวกะน้องนี่นา พ่อตาคมเอ่ย กะแอกะมอเลียวกะน้องนี่นา พ่อตาคมเอ่ย หวานใจของนางเอ๋ย หวานใจสาวโลนี่เอ๋ย ที่ติดทะเล แกงทะเล มันยังให้เซิน มันยังให้เซิน คนพี่ พี่จะแซ่ ของข้าแม่อ้ายอย่าลืมคำเว้า เอาเขาขึ้นเล่าแล้วก็มาสะขอ ก็มองมาแล้วอาสิคอยอาย ก็มองมาแล้วอาสิคอยอาย